อาร์เซนอล แอสตันวิลล่า บาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมง เซเวน่า สเวนดา ลีดส์ยูไนเต็ด หก คู่โคตรปังประจำคืนนี้มาฟังเหตุผลกันดีกว่าครับ อินเตอร์มิลานพบอาร์เซนอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตีสามนี่คือบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ การเจอกัน สาม ครั้งล่าสุดเป็นทางอาร์เซนอลที่สามารถทำผลงานไปได้ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง และในตาราง ยู ซี แอล ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ในช่วงฟอร์มกำลังยอดเยี่ยม ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เหมือนกันทั้งคู่ แต่ด้านอาร์เซนอลขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างโอเดการ์ดแต่ในทางกลับกันอาร์เซนอลมีเวลาในการพักมากกว่า สอง วันในการแข่งขัน ซึ่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในนัดนี้ แถมอินเตอร์มิลานเวลาเจอทีมที่มีคุณภาพเท่าๆกัน มักจะจบลงด้วยผลเสมอ งานนี้เชียร์ทีมเยือนอาจจะชนะได้เลยด้วยซ้ำปืนใหญ่มาแน่ คลับบรูพบแอสตันวิลล่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที แอสตันวิลล่าอูไนเอมิลี่การจัดทัพคงยึดตัวหลักชุดเก่งยกเว้นหน้าเป้าอาจจะสลับเอาจอห์นดูรานดาวรุ่งเนื้อหอม ทีมชาติโคลัมเบียฮีโร่ super sub ซัดดับบาเยิร์นมิวนิกในแมตช์ที่ สอง ออกสตาร์ทสวนทางกับโอลี่วัตกินคลับบรูเล่นในบ้านแถมพักมากกว่า หนึ่ง วันแต่ทางฝั่งวิลล่ามีขุมกำลังเหนือกว่าอย่างครบวงจรเลย ถึงจุดนี้เด็กๆของอูไนเอมิลี่ชนะรวดแถมไม่เสียประตูเลยงานนี้เชียร์ทีมเยือนเฉือนได้ บาเยิร์นมิวนิกพบเบนฟิก้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตีสามบาเยิร์นไม่เคยแพ้เบนฟิก้าในการพบกัน สิบสอง ครั้งที่ผ่านมา โดยชนะ เก้า เสมอ สาม ถึงแม้ว่าบาเยิร์นจะแพ้ใน ยู ซี แอล มา สอง นัดแต่ยังพอเข้าใจได้เพราะไปเยือนบาร์ซ่าและแอสตันวิลล่าแต่วันนี้พวกเขาเล่นในบ้านบาเยิร์นเล่นในบ้าน ห้า นัดหลังยังไม่แพ้เลย แถมต่ำๆมี สอง เม็ดขึ้น วันนี้ได้เวลากู้หน้าใน ยู ซี แอล เชียร์เจ้าบ้านเอาเรื่องแน่นอน ปารีสแซงต์แชร์แมงพบแอตเลติโกมาดริดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตีสามคู่นี้อาจจะมีประตูเกิดขึ้นน้อย พี เอส จี ทำได้ สิบแปด ประตูจาก สิบ เกมล่าสุด ส่วนแอตเลติโกมาดริดทำได้ สิบสอง ประตูจาก สิบ เกมหลัง การพบกัน สอง ครั้งล่าสุดเป็นทาง พี เอส จี ที่ดูดีกว่าชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง พี เอส จี ยังฟอร์มโหดชนะติดต่อกันมา สอง เกมและไร้พ่าย ห้า นัดรวดทุกรายการ และแอตมาดริดเล่นเกมเยือนในรายการ ยู ซี แอล แพ้ สาม นัดติดต่อกัน งานนี้ดูเหมือนว่าจะเอียงไปทาง พี เอส จี มากกว่าเชียร์เจ้าบ้านชนะได้แน่นอน เซเวน่าสเวนดาพบบาร์เซโลนายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตีสามเซเวน่าชนะติดต่อกันมา สาม เกมแถมยิงกระจายทุกนัด แต่ยังคงเอามาวัดกับบาร์ซ่าไม่ได้เนื่องจากมาตรฐานห่างจากลาลิก้า ซึ่งถ้ามองเฉพาะสถิติในรายการนี้ปรากฏว่าพ่ายถึง สาม จาก สี่ นัดที่ผ่านมา และเข้าวินได้ครั้งเดียวตลอด ห้า แมตช์ล่าสุด ส่วนทางบาร์เซโลนาเครื่องแรงไม่หยุดฟัดชัยไป หก เกมรวดทุกรายการแน่นอนว่านัดนี้บาร์ซ่าชนะแน่นอน แต่มั่นใจว่าไม่ถึง สาม ตุงแน่ๆเชื่อว่าเซเวน่าสเวนดาเล่นในบ้านกำลังใจดี มิลวอลพบลีดส์ยูไนเต็ดแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเวลาตีสองสี่สิบห้าคู่นี้เป็นการโคจรกลับมาพบกันของ สอง ทีมที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่ เจ้าบ้านมิลวอลชนะมา สาม เกมติดต่อกันแมตช์นี้พวกเขาเตรียมดวลกับลีดส์ที่ไม่แพ้ในลีกมา แปด เกมติดต่อกัน อยู่ในช่วงกำลังใจแน่นสุดๆ อันดับ สอง ในตารางไม่ได้มาเพราะดวงงานนี้เชียร์ทีมเยือน สอง ลูกมีแน่ ถ้าใครชอบก็ตามมาถ้าไม่ชอบก็สวนได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ